ท่าน,นพระภิกษุสังเนรทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัทต,ตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องทานบาร,รมีต่อไปต่ความจริงเรื่องทานบาร,รมีเนี่ยครับถ้าจะปล่อยผมพูดผมคิดว่าผมจะพูดตั้งแต่วันนี้ไปอีกร้อยปีไม่จบเรื่องทานบาร,รมีนี้ไม่จบแน่ ก็ขอจบขั้นคัดเศสนี้ก็แล้วกันแต่ไม่ใช่หน้านี้นะต้องเป็นหน้าสองวงความมัณฑนาบารมีที่มีสามคัดเศทแต่ก่อนที่จะพูดธัณมนาบารม,รารมีก็ขอย้ำอีกนิดหนึ่งจะหาว่ากวนใจเลยต้องขออภัยนะครับท่านที่นั่งฟังอยู่นี่้าคิดว่าผมกวนใจแล้วขอประทานาอภัยด้วย ความจริงก็พูดในความบังดีด้วยกันนก็หมายความาหาทางตัดอบายภูมิกันซะก่อนเราอย่าประมาทตัวเองว่าเราเป็นพระเป็นพระเป็นเนนี่พระาจริงพระเนรนนินนยมลงนรกมากเวลานี้ญาติโยมพุทธบริษัทที่ท่านฝึกมโนยิทธิได้ไปเจอพระเจอเนนที่ท่านเคยคารมมาในเอเวจีมานารกบงัง แล้วก็นายโลกันตนรกบางสอบสวนและได้ความว่าไม่เคารกนพระวินัยใช้เอาเงินของวัดไปใช้บ้างตัดต้นไม้ของวัดเอาไปขายซื้อบ้างเอาของวัดไปขายบ้างเยอะแย,ยะแล้วก็มีมีมีอยู่ท่านสองสามท่าน <c oughs> ที่เขาไปพบก,กันนะไม่ใช่ผมพบ เขาทําเขาพบกันเขาบอกว่าท่านพวกนี้ดัดแปลงคําสอนพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าว,ว่าซ้ายเขาไปขวาว่าขวาเขาก็ไปซ้ายพุทธเจ้าว,ว่ามีสวรรค์มีนรกเขาบอกไม่มีไม่มีรลกสวรรค์นรกมันเกิดตายใจชาตินี้แล้วก็สูญไปเลยไปเจอที่ไหนเจอในโลกกันนรก เวลานี้ในญา,าติโยมท่านมีความรู้อย่างนี้เดินเราเป็นพระเป็นเลนต้นละมัดระวังอายท่านบ้งางเคราว่าก็มีเวลาน้อยมีภาระมากแต่เขาทำได้แต่เราถ้าเป็นพระมีเวลามากแม้แต่บทเจ็ดวันเนี่ยพยังมากกว่าคราวาที่เขามาฝึกเลย เขามาฝึกกัน,นวันสองวันอย่างช้าที่สุดวันที่สามเขาไปกินแล้วเขาทำกันได้แล้วเขาไปท่องเที่ยวก็ได้แบบสมบัตบายเขากล้ายืนยันกล้าพูดถ้าพวกเราผมผ้ากาสาวพัด <c oughs> ทำอย่างเขาไม่ได้ผมว่าเอาหัวไปซุกตุ่มตุ่มขี้ดีกว่า เอาผมผ้ากาสาวพัดให้คนขั้นพ่อขันแม่มาไหวโคจะอายท่านเวลานี้เด็กเล็กถึงแก่ทำก็ได้เยอะนี่เป็นความดีของท่านไม่ใช่ความดีของผมความดีของทุกคนที่ทำได้ท่านบำเพ็ญบารมีกันมาดีแล้วเราเป็นสาวก่าพระองค์สมเด็จพระปฏิบเแก้วถ้าไม่ได้เหมือนท่านก็น่าอายมาก พราะว่าไม่ควรโหมผ้ากาสาวพัดเป็นนว่าสิตจิตที่เราจะหนีอวัยภูมงก็คือหนึ่งพูดกันทุกวันคนอย่าลำคาญนะไม่ลืมความตายคิดว่าอย่าตายวันนี้ไว้เสมอสองยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริสงฆ์เป็นทีพึ่งเคารพท่าในความจริงใจปฏิบัติตามคำสอนของท่านอย่าดัดแปลงแก้ไขอย่าหลีกเลี่ยง สามส่งสินให้บริสุทธิ์ตามสภาพคราวาสสำคัญที่สินห้าแล้วก็สี่จิตมุ่งอย่างเดียวคือพระนิพพานวันนี้ขอพูดจะย่อเท่านี้นะ <c oughs> ต่อมาก็มาพูดกันเรื่องทานทานบารมีให้ยังไงวึงทยจะเต็มผมพูดมาใช้ยาวบางคนจะรำคาญแต่ก็ไม่เป็นไรเราคุยกันภายในนี่นะแล้วก็ เราไม่ได้หวังซื้อหวังขายที่คุยแล้วก็บันทึกเสียงไว้ก็เพราะว่าเสียงนี้มันจะได้ไม่ต้องพูดบ่อยๆผมก็แก่แล้วใครสงสัยก็ฟังแต่อย่าลืมว่าทานที่ผมพูดมันนี้มันยังไม่จบแต่ผมก็จะพยายามจบซะก่อนท่านก็ค้นคว้ากันต่อไปก็แล้วกันสําหรับญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมด ได้ทิพกุยานบ้างอธีตังทิยานอนาขตังทิยานปุบเปนิวาสามทิยานปัจจุปนนสัญญาถา,ากโมตายานเจตโตไิยานเจโตปริยานท่านได้กันหมดแล้วผมเองก็หวาดหวาด,วาดยมเหมือนกันนะยมที่นั่งในย,ยิ้มยิ้มในความที่นอาตมาก็หวาดเหมือนกันอย่าไปคิดอาตมาเดมพูดเลิศประเสริฐไม่ใช่อย่างนั้น ยังแบกความเลวไว้ปอแปรมาพูดตั้งทานบาร,รมีกันก่อนอาการที่ทานบรรานบร,รมีจะเต็มมันเต็มอย่างนี้ <c oughs> บาร,รมีนี้ก็แปลว่ากาลังใจท่านแปลว่ากับบาร,รมีจริงๆถ้าตามศัพท์ก็แปลว่าเต็ม <c oughs> ท่านนี้ผมไปโดนพระที่มีความรู้ รู้รู้ดีซะด้วยท่านยันหน้าผมเข้าออดิท่านถามผมว่าบาร,รมีแปลว่าอะไร <c oughs> ผมก็แปลตามที่ผมเรียนมานะที่บาร,รมีครูท่านสอนว่าเต็มอย่าไปโทษครูผู้สอนผมไม่ได้นะครูต่างๆท่านสอนก็นมาตามลำดับว่าเต็มท่านก็นเดยย้อนอาบอกว่าถ้าอย่างนั้นทานบาร,รมีถ้าจะทำให้เต็มจะทำยังไง ท่านก็บอกว่าผมก็ม่ตอบไม่ได้ท่านบอกว่าคุณแปลผิดเข้าใจผิดต้องเข้าใจตามนี้ท่านนะต้องให้บารมีนะต้องแปลว่ากําลังใจเต็มนี่เรามันแปลบก่องแบบนี้ต้องแปลว่ากําลังใจเต็มอย่างนกบินไปจะบอกคันดาวาไปแล้วไม่ถูกคันดาวาเขาแปลว่าไปแล้วต้องแปลว่านกบินไปแล้ว แจะต้องแบบบินไปแล้วมันถึงจะถูกยังเหี้ยคลานมามองดูคนโอโลเกตวามองดูแล้วไม่ถูกท่านบอกต้องโอโลเกตวาแงนดูแล้วเห็นไหมแงนมองดูแล้วก็ได้เหี้ยมันหน้าต่ําต้องเงยหน้าขึ้นมาเงนหน้าขึ้นมาจึงเห็นหน้าคนอันนี้การแปลงสีของผมมันบกพร่องแบบเนี้ มันถึงยีหลอกครอกแคลกไม่จะชิดยันนึกว่าผมดีนะผมก็เลวมากยังมีความเลวอยู่เยอะแต่ก็ค่อยๆสกัดความเลวทีเล็กแต่น,น้อยต่างกำลัง <c oughs> ชาตินี้ถ้าตายไปแล้วไม่ตกนรกก็บุญตัวแล้วผมก็ไม่รู้ไม่กันว่าตกนรกาตายแล้วจะไปไหนช่างมาันเถอะที้คำว่าทานบาร,รมีจะเต็มต้องแปลว่ากำลังใจในการให้ทานสมบูรณ์แบบ จะสังเกตง่ายๆๆคือหนึ่งจิตใจของเรามีความคิดไว้เสมอว่าพบบุคคลใดถ้าเขามีความทุกข์แล้วพบสัตว์ตนใดมีความหิวโหวยถ้าเราสามารถจะสงเคราะห์ได้เราจะให้ทันทีจิตใจเราคิดไ่าอย่างนี้เป็นปกติ ไม่ใช่ว่าต้องให้กันด่าต้องดูว่าเราจะลำบากไหมถ้าให้เนะี่ยให้ลำบากไม่ควรมันจะเกิดการเดือดร้อนผลทานจะมีให้แล้วเกิดเสียดายภายหลังไม่คิดว่าแม่ไม่ให้เสียก,ก็ดีให้ไปแบบนี้เราแย่อันนี้ไม่ควรเลยต้องคิดว่าเราหกจะจะให้ให้สบายใจเราใน <c oughs> ก,กำลังใจส่วนหนึ่ง คิดว่าทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นถ้าเขาไม่ให้เราด้วยความเต็มใจเราจะไม่เอาเราจะไม่ออกปากขอใครถ้าไม่จำเป็นทึ้งกับชีวิตมันหิวจะตายจริงๆออกปากขอเขาได้แล้วต้องไม่เลือกอาหารที่เขาให้ <c oughs> ให้แบบไหนพอใจแบบนั้นเข้าเย็นเข้าแฉะกินได้หมด แร่ว่าถ้าป่วยไข้ไม่สบายมันจะตายจริงๆทุกเวทนามันครอบงำไม่มีเงินจะซื้อยาออกปากขอญาติโยมท่านได้อันนี้ควรอย่างยิ่งเป็นอันว่าเราควรจะปฏิบัติตามนี้นี่อันดับหนึ่งนะเรียว่าอดใจไว้รับประการที่สอง จิตคิดจะให้และไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครและเราก็ให้นี้ไม่มีโอกาสรวมความกำลังห้วใจเราเป็นสุขเมื่อคิดว่าจะให้โอกาสใดได้ให้ปลื้มใจอยากได้ทรัพย์สมบัติของเขาไม่มีจิตใจสบายมีความสุขมีความพอใจในฐานะที่เราจะพึงหาทรัพย์สินได้เท่าไรพอใจเท่านั้น ไม่คดไม่โกงใครหากินในความสุจริตธรรม <c oughs> ถ้า,าการเป็นอย่างนี้ท่างถือว่าบารมีทานบารมีเต็มแล้วก็อการที่ตอนนี้คนที่อยากจะให้ทานบำเพ็ญทานบารมีเนี่ยจะประกอบอาชีพไหมต้องประกอบตามเดิมคนจนสามารถประกอบอาชีพสะสมให้รวยได้ค่ะไม่เรียกว่าโลบ ถ้าไม่คดไม่โกงใครแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมท่านเรียกว่าสัมมาชีวะแปลว่าหาเรี้ยงชีวิตโดยชอบธทำอย่าไปเข้าใจว่าคนที่ก็มีทานบารมีเต็มเนี่ยเขาจะต้องไม่ธมหากินอันนั้นไม่ถูกเป็นอัตตะกิรมฐานิโยเป็นการทรมานตนไม่มีผลเลยต้องหากินคนค้าขายร้านชำ สามารถจะสร้างตัวตั้งห้างตั้งบริษัทด้วยการหา,มาไม่ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความชอบธรรมไม่คดไม่โกงขครอย่างนี้เป็นสัมมาชีวะที่บอกว่าให้ทานบำเพ็ญทานบารมียังโลภโมโทสันตำตัวให้ร่ำรวยอันนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่โลกจะไปว่าเขาถ้าว่าเขาเราเลว <c oughs> เขาไม่เลวก็ทําความดีแล้วว่าเขาเขาก็เราก็เลว การให้ทานให้เต็มต้องดูตัวอย่างพระเวสันดรพระเวสันดรตอนที่ให้สัตดกมหาทานท่านให้เพื่อพระโพธิญาณจริงๆในตอนนั้นให้ทุกอย่างตามเท่าที่มีแต่ให้หนักมากอันนี้ผมจะมาอธิบายว่าอะไรบ้างแล้วต่อมีทานอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าให้ทานแล้วไม่มีอานิสงส์ นั่นคือให้สุราเป็นทานการให้สุราเป็นทานนี้ท่านบอกไม่มีอนิสงส์แต่ว่าตอนที่ท่านเป็นพระเวสสันดรท่านให้สุราเป็นทานด้วยพระที่นั่งฟังอยู่ท่านก็ดีและเกิน้องขอบคุณท่านที่ไม่งั้นเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรท่านกระทูนถามองค์สมงเด็พไปจอมใจว่าสมัยพระองค์ทรงตรัสว่าการให้สุราเป็นทานไม่มีอนิสงส์ คือไม่มีในสงไปสวรรค์ไปพมทธโลกกับเขาได้ไม่มีในสงให้เกิดความร่ำรวยได้และไม่มีในสงให้ปานิพานได้แต่ทาไมถึงให้พระพุทธเจ้าบอกว่าสมัยนั้นตถทาคตให้เพื่อเต็มความประสงค์เขาบุคคลผู้รับหมายความผู้รับที่เล่าเมายาเนี่ยต้องการแบบนั้น ให้อย่างอื่นแกไม่ชอบใจแกชอบเมาก็เลยให้แก้วไ,ไม่ให้นคนอื่นได้ไปพวกนี้ไม่ได้ก็เสียกําลังใจให้เพื่อเป็นการรักษากําลังใจเขาบคุคค้รับแต่ไม่ต้องการอะไรส่งถ้ามีอาการจิตอย่างนี้สนแสดงว่าลักษณะทานบาร,รมีของเราเต็มและทานบาร,รมีนี่ส่งผลมากตั้งเจตนาีิฐานอย่างไงได้ตามนั้น อย่างกับท่านศิริมหายาราชเทวีก่อนที่ท่านจะมาเกิดตอนหนึ่งท่านเกิดเป็นลูกของกษัตริย์สองคนด้วยกันกับน้องสาวท่านพ่อให้แก่นจันทร์กับพี่แล้วให้ต้นไม้เงินต้นไม้ทองกับน้องปรากฏว่าท่านน้องทำเป็นเครื่องประดับอ,อกไปถวายพระพุทธเจ้า แล้วก็ท่านพี่ทํากุจนกุนจันทั์ให้ละเอียดให้เป็นผงโเมาไปโปรยปลายในวิหารพระพุทธเจ้ามีพระสงฆ์โยนโดยจะได้หอมหอมการที่จะไหวเครื่องประดับอกคือเครื่องเพชรนิลจินดาเครื่องทองพระพุทธเจา้าพระใช้ไม่ได้แต่พระพุทธเจา้าต่างก็ทรงรับเพราะมันเป็นอนิสงส์อนิสงส์ที่เขาจะเพลงได้ต้องรับเราใช้ไม่ได้เราก็เก็บ เก็บรักษาไว้หรือถ้ามีใครมาซื้อของราคาเกินกว่านั้นราคาต้องเกินกว่าของจริงเกินกว่าราคาจริงก็ยอมรับเอาเงินจํานวนนั้นไปช่วยอางค่าาหารแก่พระช่วยค่ายาแก่พระบํารุงสถานที่อยู่ในพระพุทธศาสนาอย่างนี้เราทําได้พระพุทธเจ้าท่านทำมาแล้ว <c oughs> พระพุทธเจ้าท่านรับแล้วทำไมเลยรับไม่ได้สองพี่น้องอธิษฐานคนหนอย่างน้องสาวถวายเครื่องประดับอกบอกกูว่าเกิดไปชาติใดชั้นใดคอยอย้ายขายเครื่องประดับอกคือเครื่องสร้อยสร้อยสอยเพชรสร้อยทองแล้วก็ตามเธอ,อแล้วก็หวังพระนิพพานสําหรับพี่สาวน้นต้องการเป็นมนารดาของเจ้าองค์ใดองค์งหนึ่งในอน,นาคตการ ต่อมาเกิดอีกชาติหนึง่งท่านไปเป็นเทวดาแล้วลงมาเป็นลูกกษัตริย์อีกเหมือนกันน้องสาวไปนิพพานในสมัยพระพุทธในพระกโกสันโทแต่พี่สาวได้เกิดเป็นพุทธมารดาของพระเจ้าองค์ปัจจุบันมีนามวสิริมหามายาราชเทวีนี่การให้ทานในธรรมีทิฐานบบรมีเข้าประกอบมันจะสำเร็จสมความปรารถนา อีกคนหนึ่งอย่างนางโคจุตรานางโคจุตราคนนี้เป็นสาวใช้ของพระหักษัตริย์หี่เป็นอะไรเขาเรียกอะไรนางกำนันหรือนางผู้ใหญ่บ้านหรือว่าชาววังก็แล้วกันนะไม่รู้ตำแหน่งอะไรจะเป็นน,นางกำนันหนระือนางผู้ใหญ่บ้านก็ไม่แน่ใจนี่เอาตั้ชาววังก็แล้วกันวันหนึ่งเธอออกไปนอกวัง เห็นพระประเจกพระพุทธเจ้าไม่รู้ว่าใครเนี่ยมาสามจริงๆองค์ขอตำาหนิเอาข้าวต้มร้อนๆไปใส่บาดพระประเจกพระพุทธเจ้าเพราะเจ้าพระเจ้าท่านก็ต้องใช้มือฝาจับบ้างมือซ้ายจับบ้างปากบาดมันร้อนเดินไปโคดชุตราไปเห็นข้ากราบนมัสการท่าน ถอดกำไลมือสองอันถาวายพระบะเจยพระพุทธเจ้าให้รองบาทถ้ามือจับอีกทีหนึ่งแลพระ,ระพุทธเจ้าก็ให้พรว่าพระพุทธเจ้าก็จะให้พรเธอเธอปรารถนาอย่างนี้ว่าทำใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วขอหมอมฉันเห็นทำนั้นโดยเถิดพระเจ้าค่ะพระบะเจยพุทธเจ้าก็ทรงให้พรว่าเอวังโหตุตก ที่แปลง,ง่ายๆเป็นภาษาไทยก็ว่าถ้าเจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาต่อมาในชาติหลังปรกรกรจะลืมว่าพระพจเจพุทธเจ้าท่านเป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งนะคือบรรลุเองตัดเองไม่ต้องมีพระเจ้าสอนเป็นผู้มีบารมีเต็มถ้าปัญญาไม่ดีจริงๆเป็นพระพจเจพุทธเจ้าไม่ได้มีปัญญาเต็มมาก รองจากสมเด็จพร,ระสัมมาทธเจ้ามีกําลังสูงกว่าอากาสาวกตอนนี้ท่านก็บอกต่อมาชาติหลังกุศราเกิดขึ้นมาเป็นคนที่มีความฉลาดมากมีความสามารถเป็นพิเศษฟังพระพุทธท่าเจ้าเทศจบเดียวเธอสามารถนำดีลาที่พระเจ้าเทศมามาเทศในหญิงห้าร้อยฟังมีพระนางสามาวดีเป็นประธาน เทดีลาคล้ายพระเจ้าก็เป็นปัจจัยให้หญิงลัห้าร้อยเป็นประโสดาบันนี่อธิษฐานนบารมีไม่ใช่คงเล็กเป็นของใหญ่นี่การให้ทานของบรรดาทางงพุทธบริษัททั้งหลายแต่จะให้บารมีเต็มจริงๆก็จงอย่าตั้งใจคิดว่าชาติหน้าจงรวย เราก็ควรจะรวยซะตั้งแต่ชาตินี้ถ้าชาตินี้ไม่รวยชาติหน้ามันก็ไม่รวยคำว่ารวยคือคำว่าพอกินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบทมที่เรียกว่าสันโดษห <c oughs> มายความมีมากก็กินน้อยมีน้อยก็กินน้อยมันก็กินอิ่มเดียว เขามีกางเกงแพลนนุ่งเรามีกางเกงผ้าฝ้ายนุ่งเราก็พอใจเขากินด้วยจานเงินจานทองเรากินด้วยชามไม่มีลายเราก็พอใจเขามีหมูเห็ดเป็ดไก่กินมีอาหารพิเศษที่เรียกว่าไม่ควรจะแพงมันก็แพงไอ้กินเอาหน้าเอาตา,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 ากินโอดนะ่ะเรามีผักบุ้งจิน้นน้ำปลาเราก็พอใจมันก็อิ่มเหมือนกัน อย่างนี้ถือว่าคนรวยรวยในในคำที่เรียบพอถ้ามีอาการพอมาอไรมันรวยเหมือนนั้นตัดการโลภโมโตุสันอยากได้ทรัพย์สมบัติของคลอื่นแล้วให้ทานตามปกติชาติหน้ามันจะรวยไปยิ่งกว่าน,นี้เอ้ความรวยนี่มันก็ไม่ใช่รวยแต่เฉพาะทานบารมีอย่างเดียวความจริงการให้ทานเนี่ย เราจะให้ทานครั้งเดียวหนึ่งในชีวิตหมา่ว่าทานแต่ละครั้งที่เราให้ไม่ใช่เราจะมีแต่ทานบารมีอย่างเดียวนะยังมีบารมีอีกเยอะที่คํ้ประกอบกับทานบารมีวงความเราให้ทานบารมีอย่างเดียวแล้วก็สกก็เป็นปจัจจัยเราบำเพ็ญบารมีสิบระการครบถ้วน ท่านผู้ฟังนั่งจะสงสัยแต่วันนี้ถ้าเราจะพูดกันไปมันก็คงไม่จบเพราะต้องไปฟังกันวันหน้าก็เป็นว่าเรามาสนใจเรงการประกอบใจอย่างนี้กันก่อนเพื่อนกหมายความจิตคิดว่าจะให้ทานไม่เลยว่าอารมณ์คิดจะให้ทานเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐาน คำว่าฌานเนี่ยคืออารมณ์มันชิน <c oughs> ลืมตาขึ้นมาแล้วถ้าว่างจากภารกิจก็คิดจะให้ทานเห็นคนยากจนขินใจเห็นสัตว์พ็มีความทุกข์เราก็คิดอยากจะให้แต่ว่าจะได้ให้หรือไม่ได้ให้มันไม่แน่ถ้าเรามีทรัพย์สินพอที่จะให้เราก็ให้ถ้ามีทรัพย์สินไม่ไม่มีทรัพย์สิน เรามีกําลังกายสามารถจะช่วยได้แล้วก็ช่วยให้ด้วยกำลังกายถ้าให้ด้วยกำลังกายก็ไม่เหมาะให้ด้วยกำลังทรัพย์ก็ไม่เหมาะกับกิจนั้นที่เขากำลังขัดสนถ้าเรามีปัญญาพอจะแนะนำเขาได้เราก็ให้ปัญญาให้การแนะนำอย่างนี้ละบรรดาเพื่อนบิณุทำลายได้ญาติโยมพู้ใดฝ่ริศัทที่นั่งฟัง จัดว่าเป็นกาลังใจเต็มเพื่อบิจาคานุติเป็นฌานเห็นไหมละ่ะฌานประเภทนี้ไม่ต้องนั่งหลับตาหลับตาไม่จริงอ่ะแต่ผมไม่ได้ห้ามหลับตานะท่านจะเป็นนั่งนึกดยการหลับตาทําจิตสงบอันนั้นดีแต่เวลาที่ไม่หลับตาให้จิตมันคิดอยู่ด้วยอย่างนี้จริงเป็นฌานฌานคืออารมณ์คิดจนชิน แล้วก็การที่จะมีอารมณ์ที่คิดจุนชินได้มันมาจากอะไรมนจะต้องไม่มีนิวรณ์เข้ามาขัดขัดขวางเข้ามากวนใจในเวลานั้นอารมณ์นี้ก็มีความสุขเท่านิวรณ์ไม่เข้ามากวนใจนักเป็นว่าถ้าอารมณ์เขามีอยู่คิดจะให้อยู่อย่างเดียว ไม่อยากจะคดไม่อยากจะโกงไม่อยากจะยื้ยังทรัพย์สมบัติของใครคือไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทมแล้วโอกาสมีเราก็ให้ก่อนที่จะให้นึกว่าจะให้อยู่แล้วขณะให้ก็ให้วยความเต็มใจเมื่อให้แล้วก็มีปีติคือความปลื้มใจมีความอิ่มใจว่าโลภความโลภเราตัดแล้วหนอนี่แะบรรดาเพื่อนวิโส,สมณีและญาติโยมพระบริษัทกําลังนั่งฟัง เท่านี้ทานบารมีของเราเต็มเราภูมิใจได้ก้าหนึ่งที่เราจะถึงนิพพานเมื่อทานเต็มโลภะมันก็มาไม่ได้มันเป็นศัตรูกันกำลังใจคานเต็มมีจารคานติเป็นฌานยืนลงอยู่โลภะความโลภมันก็กระโดดนี้ไปก้าหนึ่งที่ถึงนิพพานเราทำได้อรบรรดาทุกท่านที่รับฟัง เวลาหมดเสแล้วเขาลาก่อนขอความสุขสวัสดิพ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดวันดาเพื่อนบิณฑษ,ษ,ษสมณเณรเดวันดาญาโยมทุกคนที่นั่งฟัง